บทที่ 9 เป็นเรื่องของพันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับโนอาห์เป็นคำอวยพรที่พระเจ้ามีกับมนุษย์ปฐมกาลบทที่ 9 ข้อที่ 1 พระเจ้าทรงอวยพรโนอาห์และบุตรทั้งหลายของเขาตรัสว่าจงมีลูกดกทวีขึ้นจนเต็มแผ่นดินการเริ่มต้นครอบครัวใหม่ของมนุษย์ตอนนี้มนุษย์เหลืออยู่แค่8คนทั้งโลกก็คือโนอาห์กับภรรยาแล้วก็ลูกๆกับลูกสะใภ้พระเจ้าสั่งอีกครั้งหนึ่งว่าให้เขามีลูกดกทวีขึ้นจนเต็มแผ่นดินเหมือนกับที่พระเจ้าอวยพรอาดัมนั้นแล้วก็ในข้อที่3บอกว่าทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวไปมาจะเป็นอาหารของเจ้าดังที่เรายกพืชสีเขียวให้แก่เจ้าก็คือมีคำสั่งอย่างชัดเจนว่าจากนี้ไปเจ้ากินสัตว์ได้ดังนั้นการฆ่าสัตว์เพื่อมากินเป็นอาหารจึงไม่บาปและไม่ผิดพระคัมภีร์แต่การฆ่าสัตว์เล่นนะเห็นสัตว์เดินไปเดินมายิงเล่นสนุกสนานอย่างเงี้ยพระคัมภีร์ไม่ได้ห้ามแต่พระคัมภีร์บอกว่าคนโหดร้ายไร้ความเมตตากับสัตว์ดังนั้นเราผู้เป็นคนของพระเจ้าไม่ควรดำเนินชีวิตแบบคนโหดร้ายดังนั้นพระคัมภีร์ไม่สนับสนุนให้ฆ่าสัตว์เล่นแต่ว่าไม่ผิดหากฆ่าสัตว์มาเป็นอาหารข้อนี้บอกชัดเจนแต่ว่าในข้อที่4บอกว่าห้ามกินเนื้อพร้อมกับเลือดของมันดูเหมือนคำสั่งตอนนี้เนี่ยพระเจ้าไม่ได้แยกสัตว์ระหว่างสัตว์สะอาดกับสัตว์ที่เป็นมลทินคือในตอนนี้ก่อนที่จะมีบัญญัติของโมเสสนะกินได้หมดเลยกินแล้วก็กินไปเห็นหอยทากกินก็กินหอยทากอะไรเงี้ยนะอะไรก็ได้ที่เจ้าอยากจะกินทุกๆอย่างกินได้แต่ว่าพอภายหลังพอมีบัญญัติของโมเสสจะแยกว่ามีบางอย่างที่กินได้เป็นสัตว์สะอาดและบางอย่างเป็นสัตว์มีมลทินที่กินไม่ได้ข้อ5ข้อ6พระเจ้าอนุญาตให้มนุษย์ฆ่าสัตว์เพื่อเป็นอาหารแต่สัตว์ไม่มีสิทธิ์ฆ่ามนุษย์และมนุษย์ก็ไม่มีสิทธิ์ฆ่ามนุษย์ด้วยกันด้วยมิฉะนั้นจะต้องมีโทษถึงตายใครก็ตามที่ทำให้มนุษย์โลหิตไหลก็คือฆ่ามนุษย์นั่นแหละมนุษย์จะทำให้ผู้นั้นโลหิตไหลเหมือนกันเพราะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์เนื่องจากพระเจ้าสร้างมนุษย์ตามแบบของพระองค์ดังนั้นการที่ใครจะมาฆ่ามนุษย์เนี่ยหมายถึงกำลังทำลายพระฉายของพระเจ้าการฆ่ามนุษย์เนี่ยไม่อนุญาตให้ฆ่านอกเหนือการอนุญาตของพระเจ้ายังจะมีเหตุการณ์ต่อมาเนาะพระเจ้าบอกว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันทำชั่วมันฆ่าคนอื่นใช่ไหมดังนั้นเอาหินขว้างมันให้ตายอ้าวทำไมฆ่าได้ก็ว่าอยู่ในการอนุญาตของพระเจ้าในกติกาของพระเจ้าแต่ว่าอยู่ดีมันไส้มันจะฆ่ามันอย่างเงี้ยไม่ได้ข้อที่8จนถึงข้อที่17เป็นการทำพันธสัญญาเป็นข้อตกลงข้อตกลงนี้พระเจ้าเป็นฝ่ายริเริ่มพระเจ้าทำสัญญากับมนุษย์ทำสัญญากับสิ่งมีชีวิตโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆพระองค์ทรงใช้ลุงเป็นสัญลักษณ์ว่าพระองค์จะไม่ทำลายโลกด้วยน้ำท่วมอีกในข้อที่11พระเจ้าว่าเราตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับพวกเจ้าว่าจะไม่ทำลายมนุษย์และสัตว์ทั้งปวงโดยน้ำท่วมอีกและจะไม่ให้มีน้ำท่วมทำลายโลกอีกต่อไปแล้วก็พระเจ้าก็บอกว่านี่แหละเป็นเครื่องหมายแห่งคำสัญญาก็คือ รุ้งไว้ที่เมฆดูเหมือนก่อนหน้านี้ยังไม่มีรุ้งกินน้ำนะแต่ว่าหลังจากนั้นมีรุ้งกินน้ำเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์แห่งพันธสัญญาของพระเจ้าในพระคัมภีร์เนี่ยจะมีการทำแบบนี้เป็นระยะระยะเป็นช่วงๆอย่างเช่นในครั้งนี้พันธสัญญาที่ทำกับโนอาห์พระเจ้าใช้รุ้งเป็นสัญลักษณ์กับอับราฮัมพระเจ้าใช้การเข้าสุนัตเป็นสัญลักษณ์กับโมเสสพระเจ้าใช้การถือรักษาวันสะบาโตเป็นสัญลักษณ์พระเยซูในพันธสัญญาใหม่พระองค์ใช้การกินอาหารมื้อสุดท้ายเป็นสัญลักษณ์สิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์โดยตัวมันเองไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ความหมายของมันต่างหากที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบทที่9ก็จบลงด้วยเรื่องของโนอาห์โนอาห์ก็ทำสวนองุ่นปลูกสวนองุ่นปลูกไปปลูกมาก็หมักเหล้าองุ่นเองหมักไปหมักมาก็ดริ้งซะเองดื่มซะเองดื่มไปดื่มมาก็เมาซะเองเมาเสร็จก็นอนเปลือยกายอยู่ในเต็นท์ของตนฮามผู้เป็นบิดาของคานาอันฮามเป็นลูกคนเล็กเห็นพ่อเปลือยกายก็ไปโฆษณาไปบอกพี่ๆยาเฟตกับเชมเชมกับยาเฟตก็เดินเข้ามาแล้วก็เอาผ้ามาปิดพ่อที่เปลือยกายนั้นพอโนอาห์ส่างเมาก็เลยรู้ว่าลูกของเขาทำอย่างไรก็เลยสาปแช่งว่าเขาจะต้องเป็นทาสที่แสนเลวของพี่น้องคำถามก็คือว่าอะไรกันแค่นี้เนี่ยไม่ห่มผ้าให้พ่อแค่นี้เนี่ยก็ถึงกับสาปแช่งโอ้โหชั่วลูกชั่วหลานเลยเนี่ยเป็นทาสกันยาวเลยนะแต่คนแอฟริกันเลยเป็นทาสของคนยุโรปคนอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆอื่นๆนี่ก่อนช่วงล่านั้นก็คนผิวดำเนี่ยหรือว่าคนคณะอันเอ่ยคนอะไรมักจะตกเป็นทาสของคนสองผิวนั้นคำถามคือว่าทำไมแค่นี้ต้องแช่งด้วย เขาทำผิดอะไรห้ามทำผิดอะไรก็แค่ไม่ห่มผ้าให้ทำผิดเยอะเลยนะครับเพราะว่าเขาดูถูกสิทธิอำนาจที่พระเจ้าตั้งพระเจ้าตั้งพ่อให้เป็นผู้มีสิทธิอำนาจใช่ไหมเขาลบหลู่พ่อโดยการทำร้ายพ่อเขาไม่ช่วยไม่ว่าดำซ้ำเอาไปโฆษณาอีกดังนั้นก็เลยโดนทีนี้กลับมาถึงเรื่องของเราให้เราระวังตัวดีๆอย่าเป็นเหมือนฮามวันนี้สบเราอาจจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่บางอย่างใช่ไหมสบแต่งตัวไม่เท่ตัดผมไม่หล่อกินข้าวหกเลอะเทอะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเราต้องทำยังไงท่านแต่งตัวไม่เท่เราก็ไปหาเสื้อเท่ๆท่านใส่ อย่างนี้เหมือนเชมกับยาเฟตใช่ไหมท่านกินข้าวหกเลอะเทอะเราก็ส่งคลิปแนะนำวิธีกินข้าวไม่หกให้ท่านดูหรืออะไรบางอย่างที่ช่วยท่านช่วยส่งเสริมท่านช่วยแก้ข้อบกพร่องของผู้นำของเราแต่อย่าทำเหมือนฮามเธอฝากอธิษฐานเผื่อสบเรานะกินข้าวหกเลอะเทอะประจำฝากอธิษฐานเผื่อท่านด้วยนะเนี่ยท่านเนี่ยแต่งตัวสกปรกมากเลยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยดูเหมือนเป็นฝ่ายวิญญาณแต่จริงๆเปล่านินทาเนี่ยจริงๆเอาเรื่องไม่ดีของผู้นำเนี่ยมาขยายต่อมาบอกต่อแล้วเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยดังนั้นเรียนจากชีวิตของฮามว่าอย่าไปทำเหมือนกับเขาเมื่อเห็นคนทำผิดอย่าไปโฆษณาต่อขี้หมูขี้หมาทำอะไรไม่ได้เลยก็อย่าไปทำอยู่เฉยๆก็ยังดี <laughs> เห็นพ่อโป๊ก็โอเคแล้วไปแยกย้ายพ่ออะไรเงี้ยแต่ดีที่สุดคือทำเหมือนกับเชมกับยาเฟตคือใช้ความสามารถเท่าที่เรามีเนี่ยช่วยแก้ไขข้อบกพร่องของพี่น้อง และจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเชมกับยาเฟตได้รับคำอวยพรฮามได้รับคำแช่งสาปเพราะว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องและก็เป็นการกระทำผิดต่อสิทธิอำนาจที่พระเจ้าตั้งไว้โนอาห์ก็อวยพรยาเฟตแล้วก็เชมยาเฟตแปลว่าเพิ่มทวีขึ้นงั้นในข้อที่27ว่าพระเจ้าจะอวยพรเพิ่มทวีให้ยาเฟตทวีมากยิ่งขึ้นแล้วโนอาห์ก็มีชีวิตต่อไปอีกหลังจากน้ำท่วมโลกผ่านไปอยู่ต่อไปอีก350ปีรวมอายุได้950ปีจึงสิ้นชีวิตวีรบุรุษแห่งความเชื่อที่ถูกกล่าวถึงในพระธรรมฮิบรูจากปฐมกาลตอนนี้นะตั้งแต่บทที่4ถึงบทที่6ในพระธรรมฮิบรูพูดถึงอาเบลเป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อเชื่อเสร็จถูกฆ่าตายเอโนกวีรบุรุษแห่งความเชื่อเชื่อเสร็จไม่ต้องพบกับความตายโนอาห์วีรบุรุษแห่งความเชื่อเชื่อเสร็จรอดตายจากน้ำท่วมแต่ในที่สุดก็แก่ได้ทั้ง3คนนี้ถูกพระคัมภีร์ฮิบรูอ้างว่าเป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อดังนั้นเราจึงไม่สามารถสรุปได้ว่าคนที่เป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อมีความเชื่อจะเป็นเหมือนกับเอโนกทุกคนก็คือไม่ต้องตายเป็นไปได้ว่าบางทีวีรบุรุษอย่างเราจะเป็นวีรบุรุษแบบอาเบลก็ได้วีรบุรุษแบบถูกฆ่าตายหรืออาจจะเป็นแบบโนอาห์วีรบุรุษแบบรอดตายก็เป็นไปได้ดังนั้นการได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าช่วยกู้จากพระเจ้าไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคนนี้มีความเชื่อเยอะเป็นความเชื่อดีคนนี้พระเจ้าพอพระทัยมากกว่าคนนั้นไม่ใช่แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าและเป็นแผนการของพระเจ้าวันนี้หากเรามีความเชื่อแต่เรายังพบกับความทุกข์ยากลำบากต่างๆโอ้ยคนอื่นเขารอดพ้นสบายไปแล้วแต่เรายังจนเหมือนเดิมเรายังลำบากเหมือนเดิมพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเราเราอยู่ในฐานะใดก็ตามเราสามารถเป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อได้ทั้งสิ้นโดยการยังคงยึดมั่นเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าไม่ว่าสิ่งใดก็ตามเกิดขึ้นกับเราให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ที่เราได้เรียนรู้ชีวิตของคนมากมายที่ผิดพลาดและดำเนินอย่างถูกต้องต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดให้ชีวิตของเราดำเนินไปกับพระเจ้าตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนอย่างโนอาห์เหมือนอย่างเอโนกตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเราขอบคุณพระองค์อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน